สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปไกด์ลงหอคอยเผ่ายมทูตรอบวันที่ 19 ตุลาคม 2568 เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ก่อนอื่นให้แฟนเพจเลือกหอคอยเผ่ารูปแบบที่ 1 นะครับ จะเจอหอคอยเผ่ายมทูต กดเข้ามาครับไปเจอทั้งหมด 3 stage stage ที่ 1 ความยากแบบปกติ stage ที่ 2 ความยากแบบยาก และ stage ที่ 3 ความยากแบบยากมาก เราจะเริ่มลงที่ stage 1 ความยากแบบปกติกันก่อน stage 1 ภารกิจที่ 1 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา 120 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 2 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 3 ชิ้น สถานะผิดปกติเป็นสถานะแช่แข็ง ศัตรูเป็นเผ่ายมทูต อันนี้คือของเราที่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าร้อยครับเพจิเลือกเป็นเซนจูมารุพันปีสีแดง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
挽回。知れたこと。
stage 1 ภารกิจที่ 1 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 2 กันต่อ stage 1 ภารกิจที่ 2 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา 90 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 1 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 3 ชิ้น บังคับเผ่ายมทูตเท่านั้น บอกเป็นบอสถานะแช่แข็งครับ กดเงื่อนไขเพิ่มเติมอันบนก็คือ skill damage คูณ 2 อันล่างก็คือท่าไม้ตาย damage คูณ 2 ผมเอาเป็นอันบนก่อนก็คือ skill damage คูณ 2 ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยครับเพจิเลือกเป็นซุยฟงพันปีสีแดง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
無駄だ。遅い。私を葬れると思ったか。
Stage 1ภารกิจที่ 2 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 3 กันต่อ stage 1ภารกิจที่ 3 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา 60 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 1 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 2 ชิ้น กดและเพิ่มเติมครับเลือกอันที่เหลือก็คือท่าไม้ตาย damage คูณ 2 บังคับเผ่ายมทูตเท่านั้น และก็เป็นบ่อสาแช่แข็งครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยครับเพจิเลือกเป็นอุคิทเกะพันปีสีแดง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ Stage 1ภารกิจที่ 3 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไป stage 2 กันต่อ จบ stage 1ความยากแบบปกติเป็นที่เรียบร้อยครับ เราจะมาลง stage 2ความยากแบบยากกันต่อ stage 2ภารกิจที่ 1 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา 120 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 3 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 2 ชิ้น บังคับเผ่ายมทูตเท่านั้น ศัตรูเป็นเผ่า Hollow ครับ อันนี้ของเราที่ได้ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยครับเพจิเลือกเป็นอิจิโกะหน้ากากสีแดง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ Stage 2ภารกิจที่ 1 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 2 กันต่อ stage 2ภารกิจที่ 2 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา 90 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 3 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 2 ชิ้น บังคับเผ่ายมทูตเท่านั้น กดเลือกเพิ่มเติมครับ อันบนก็คือเลือดของผู้เล่นคูณ 2 อันล่างก็คือผลของสังหารคูณ 5 ผมเอาไปอันบนก่อนก็คือเลือดของผู้เล่นคูณ 2 ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยครับ เพจิเลือกเป็นไอเซน6ปีรีเมคสีแดง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
こんなものか。
Stage 2ภารกิจที่ 2 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 3 กันต่อ stage 2ภารกิจที่ 3 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา 60 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 2 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 1 ชิ้น บังคับเผ่ายมทูตเท่านั้น กดเงื่อนไขเพิ่มเติมครับ เรื่องอันที่เหลือก็คือ ผลของสังหารคูณ 5 เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยครับ เพจิเลือกเป็น อิจิโกะมูเกสึ9ปีสีแดงครับ เดี๋ยวเราไปลงกันเลย
これで終わる。あっけないもんだな。
Stage 2ภารกิจที่ 3 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไป stage 3 กันต่อ จบ stage 2ความยากแบบยากเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาลง stage 3ความยากแบบยากบ้างกันต่อ stage 3ภารกิจที่ 1 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา 120 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 2 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 3 ชิ้น บังคับเผ่ายมทูตเท่านั้น ศัตรูเป็นเผ่าควินซี่ครับ อันนี้คือของรางวัลที่ได้ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยครับ เพจิเลือกเป็นเลนจิพันปีสีเขียว เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
死神をなめんなよ。
Stage 3 ภารกิจที่ 1 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 2 กันต่อ stage 3 ภารกิจที่ 2 ครับเนี่ยครับบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา 90 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 1 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 3 ชิ้น บังคับเผ่ายมทูตเท่านั้น กดเลขเพิ่มเติมครับ อันบนก็คือศัตรูพลังโจมตีคูณ 2 อันล่างก็คือศัตรูเลือดคูณ 2 ครับ ผมเอาไปอันบนก่อนก็คือศัตรูพลังโจมตีคูณ 2 เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยครับ เฮจิเลือกเป็นโยรุพันปีสีเขียว เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
わしにかなうと思うたか？
Stage 3 ภารกิจที่ 2 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 3 กันต่อ stage 3 ภารกิจที่ 3 ครับ เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา 60 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 1 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 3 ชิ้น บังคับเผ่ายมทูตเท่านั้น กดและเงื่อนไขเพิ่มเติมครับ เลือกอันที่เหลือก็คือเลือดของศัตรูคูณ 2 เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยครับ เฮจิเลือกเป็นอิจิโกะ10 ปี เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
無駄。
見せてやる。
終わりだ。
Stage 3 ภารกิจที่ 3 จบเป็นที่เรียบร้อยครับ จบหอคอยยมทูตทั้ง3 stage เป็นที่เรียบร้อยครับ แฟนเพจจะเห็นว่าเพจจิใช้ตัวละครตรงเงื่อนไขค่อนข้างน้อยมาก แล้วก็ใช้ตัวละครที่มีความเก่งในการลง ดังนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดแฟนเพจมีตัวละครน้อย ให้เปิดหาตัวละครเก่งๆเพิ่มครับ จะช่วยในการผ่านหอคอยได้ หรือว่าใช้ในการลงตีกิลหรือคอนเทนต์อื่นๆได้ครับ ดังนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดใครตัวละครน้อยให้เปิดเพิ่มนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับไกด์ลงหอคอยเผ่ายมทูต รอบวันที่ 19 ตุลาคม 2568 หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเข้ามารับชมครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจสามารถ donate ทาง TipMe หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะรับอีโมจิไว้พูดคุยกัน แล้วก็ได้ป้ายสื่อข้างชื่อขึ้นอยู่กับระยะการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบได้เจอกันใหม่คลิปหน้า